ทำไมอิหร่านถึงมาตัดสินใจ โจมตีตอบโต้กลับอิสราเอลในช่วงเวลานี้คะอาจารย์
ครับ คืออย่างที่ คุณณัฐาเรียนไปนะฮะว่าเมษายนเนี่ยเป็นเดือนที่ร้อนนะฮะแล้วก็ร้อนตั้งแต่วันแรกของเดือนเลยนะครับนั่นก็คือวันที่1เมษายนนะครับอย่างที่เราไล่เรียงกันไปเนี่ย นะครับผมคิดว่าเราต้องเริ่ม วิเคราะห์นะฮะสถานการณ์ ตั้งแต่วันที่1เมษายนที่อิสราเอลเนี่ยไป ถล่มโจมตีสถานกงสุลนะครับของ อิหร่านนะฮะในกรุงดามัสกัสเนี่ยนะว่านัยยะของเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยนะมันคืออะไรอะไรคือเป้าหมายของอิสราเอลซึ่งมันจะเชื่อมโยงกับ เหตุการณ์ในวันนี้นะฮะที่อิหร่านเนี่ยไปตอบโต้อิสราเอลนะครับคือหลายหลายท่านนะฮะที่ติดตามสถานการณ์ การสู้รบนะฮะหรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งปฏิบัติการของ ทางอิสราเอลเนี่ยนะครับคุณณัฐาครับคุณณัฐาจะสังเกตเห็นอย่างหนึ่งว่า อิสราเอลมีการโจมตีที่ค่อนข้างที่จะแม่นยำนะฮะพุ่งเป้าโจมตีเนี่ยค่อนข้างที่จะแม่นยำไปที่เป้าหมายของตัวเองนะครับ แม่นยำแม้กระทั่งโจมตีไปที่ รถยนต์ใช่ไหมฮะที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว
ค่ะ
ประเด็นก็คือว่าการที่อิหร่านโจมตีนะครับ โดยมีคนที่เสียชีวิตคือ ผู้บัญชาการระดับสูงของ IRGC นะฮะ ในที่อยู่ในสถานกงสุลเนี่ยนะครับผมคิดว่า อิสราเอลสามารถโจมตีในขณะที่ อะไรนะฮะนายพลเหล่านี้เนี่ย นะฮะอยู่ข้างนอกอาคารสถานที่ นะครับในกงสุลหรือระหว่างเดินทางเนี่ยสามารถโจมตีได้แต่ทำไมถึงเลือกที่จะโจมตีที่สถานกงในสถานกงสุล นะอันนี้คือสิ่งที่นักวิเคราะห์เขา มองกันนะครับคือมันอย่างเงี้ยถ้า
เท่ากับส่งสัญญาณแรงเลยใช่ไหมคะ เท่ากับส่งสัญญาณแรงเลยเพราะว่าทาง
ใช่ครับ
อิหร่านก็ถือว่าเป็นพื้นที่ของอิหร่านในสถานกงสุล
ใช่ครับเป็นอธิปไตยของประเทศตามกฎหมายระหว่างประเทศ ทีนี้
ค่ะ
มันมีข้อ สมมุติฐานสันนิษฐานหลากหลายด้วยกันแต่ที่ผมคิดว่า สำคัญเนี่ยมันมีอยู่2ประเด็นฮะ ประเด็นที่1ก็คือว่า ถ้าเราไปดูนะครับ ช่วงเวลาที่อิสราเอลโจมตีสถานกงสุลเนี่ยนะมันเป็นช่วงเวลาที่เกิดขึ้นนะครับหลังจากที่UNSC เนี่ยมีมตินะครับให้อิสราเอลหยุดยิงทันที แต่อิสราเอลเนี่ยก็ยังไม่หยุดยิงถูกไหมฮะยังมีการถล่มโจมตีอยู่ มีการลุกเข้าไปโจมตีในค่ายผู้ลี้ภัยอะไรต่างๆนานาเต็มไปหมดเลยนะครับนั้นอิสราเอลก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ตรงนี้ค่อนข้างหนัก นะฮะ ดังนั้นแล้วเนี่ยนักวิเคราะห์จำนวนหนึ่งมองว่า อิสราเอลต้องการที่จะ เบนนะฮะประเด็นความสนใจหรือข้อวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยนะครับให้คนเนี่ยมาสนใจที่ กรณีความขัดแย้งระหว่าง อิสราเอลกับอิหร่านแทน นะฮะอันนี้คือเหตุผลหนึ่งนะครับ ประการที่สองนะฮะอันนี้สำคัญคืออิสราเอลต้องการที่จะ ลากสงครามให้ยาวออกไป และให้ขยายวงยกระดับมากขึ้น นะครับอันเนื่องมาจากอะไรฮะ อันเนื่องมาจากว่าตอนหลังเนี่ยถ้าเราสังเกตให้ดีเนี่ยนะฮะ ทางสหรัฐอเมริกาโดยโจไบเดนเนี่ยแม้ว่าจะออกตัวว่าสนับสนุนอิสราเอลเต็มที่นะครับแต่ว่า ไม่ happy กับเนทันยาฮู เนื่องจากว่าเนทันยาฮูเนี่ยหลายครั้งหลายหน ไม่ยอมฟังคำเตือนของสหรัฐอเมริกา ถูกไหมฮะ อเมริกาจึงปล่อยให้มีการออกข้อมติ UNSC ออกมาให้หยุดยิง ถูกไหมครับแล้วหลังจากนั้นอิสราเอลก็เลย ยกเลิกนะครับคณะตัวแทนของตัวเองที่จะเดินทางไปที่ประชุมร่วมกับสหรัฐอเมริกานะฮะตรงนี้มันเป็นรอยร้าวระหว่างสหรัฐอเมริกากับเนทันยาฮูแต่ที่สำคัญเลยก็คือว่า สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับเชิญนายพลเบนนี่แกน ไปประชุมหารือที่นู่น นะครับซึ่งเบนนี่แกนเนี่ยความสำคัญของเขาก็คือว่าเขาเป็นหนึ่งในคณะมนตรีสงครามและเป็นตัวเก่งที่ คาดกันว่าจะขึ้นมาแทนเนทันยาฮู นะตรงนี้ มันก็เลยเป็นสัญญาณว่า สหรัฐอเมริกาอาจจะ จับมือกับเบนนี่แกนนะครับแล้วก็ อะไรฮะไม่สนับสนุนเนทันยาฮูต่อ ประกอบกับแรงกดดันในประเทศนะฮะที่มีคนออกมาประท้วงเป็นแสนเนี่ย นะครับ เนทันยาฮูเห็นแล้วว่าเฮ้ยถ้าปล่อยไปแบบนี้เขาจะถูกกดดันหนัก นะครับดังนั้นจึงต้องเปิดแนว รบนะครับอีกด้านหนึ่งที่ใหญ่ออกไปอีก นะครับ
ค่ะ
พอมา
ค่ะ
โจมตีสถานกงสุลเนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าม็อบเป็นแสนแสนคนนะที่ชุมนุมประท้วงเนทันยาฮูเนี่ยหายไปเลยเนื่องจากว่าเขากลัวและกังวลว่าอิหร่านจะตอบโต้ นะครับจึงมีการประกาศให้เตรียมความพร้อมอะไรต่างๆนานานะนี่คือที่มา
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ดังนั้นในช่วง
แรงกดดันต่อเนทันยาฮูในช่วงนี้หายไปอย่างที่อาจารย์ว่านะคะแต่ถ้ามาดู ท่าทีของอิหร่านเองล่ะคะอาจารย์อิหร่านเองก็บอกว่า ฉันทำครั้งนี้ก็เพื่อที่จะตอบโต้ที่อิสราเอลโจมตีเข้าไปยังสถานกงสุล ไม่ได้แสดงท่าทีว่าจะรุกมากไปกว่านี้ อิหร่านส่งสัญญาณอะไรคะ
ครับประการที่หนึ่งเลยเนี่ยนะผมคิดว่า อิหร่านกังวลนะฮะว่า อิสราเอลจะ มีการ ปฏิบัติการในลักษณะนี้นะครับ ขึ้นมาอีกนะฮะนั่นหมายถึงการโจมตี สถานทูตสถานกงสุลของอิหร่านในที่ต่างๆนะครับดังนั้นอิหร่านจึงต้องตอบโต้ นะตอบโต้ อย่างเด็ดขาดนะครับอย่างที่เราเห็นนะฮะทีนี้ ผมคิดว่าการตอบโต้ของอิหร่านเนี่ยมันมีนัยยะสำคัญหลายเรื่องนะครับประการที่หนึ่งเลยก็คือว่า เราจะเห็นได้ว่าอิหร่านไม่ตอบโต้ทันที ถูกไหมฮะ อิหร่านไม่ตอบโต้ทันทีแต่ว่ายืดเวลาออกมานะครับประมาณ2อาทิตย์ นั่นเท่ากับว่า อิหร่านเองนะครับก็ ส่งสัญญาณนะครับ ไปถึงทั้งสหรัฐอเมริการวมถึงอิสราเอลด้วยว่า อิหร่านเนี่ยนะครับ เตรียมการที่จะตอบโต้แล้ว นะฮะแล้ว ก็ได้แจ้งไปยังประเทศอาหรับบางประเทศนะรวมถึงมีการพูดคุยกับสหรัฐอเมริกาด้วย นะนั่นหมายความว่า อิสราเอลก็มีเวลาที่จะเตรียมตั้งรับ กับการโจมตีที่จะเกิดขึ้นมาจากอิหร่าน สหรัฐอเมริกาก็มีเวลาเตรียมตัวที่จะเข้าไปนะวางแนวป้องกันช่วยเหลือ อิสราเอล นะครับ
ค่ะ
เราจะเห็นได้ว่าการตอบโต้ของอิหร่านเนี่ยนะครับอิหร่านจะ พยายามนะฮะบอกว่าตัวเองเนี่ยมีสิทธิ์โดยชอบธรรมนะครับ ตามมาตรา 51 นะของกฎบัตรสหประชาชาติ
ค่ะ
เมื่อถูกโจมตีก่อนแล้วก็โจมตีกลับไปนะครับทีนี้ไอ้ลักษณะของการตอบโต้ของอิหร่านนี่ก็น่าสนใจฮะ ว่าอิหร่านเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วถ้าจะตอบโต้เข้าไปยังดินแดนของอิสราเอลเนี่ยนะฮะใช้ขีปนาวุธอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ในเชิงสัญลักษณ์นะครับใช้โดรนอย่างเดียวก็ได้นะให้รู้ว่า โจมตีเข้าไปในดินแดนอาหรับไอ้ดินแดนของอิสราเอลแล้วนะซึ่งไม่มีอาหรับ ชาติไหนเนี่ยนะครับโจมตีเข้าไป นะครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะฮะแต่ว่าอิหร่านเลือกที่จะใช้ ขีปนาวุธหลากหลายรูปแบบเลือกที่จะใช้ โดรนผสมด้วยนะครับมีการยึดเรือของอิสราเอลในอ่าวเปอร์เซียด้วยนะฮะถล่มโจมตีจากทั้ง อิรักนะครับเยเมนนะฮะรวมทั้งจาก เลบานอนนะครับกลุ่มฮิสบุลลอฮ์ด้วยโอ้เป็นการโชว์ศักยภาพเต็มที่เลย เต็มที่เลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะก็เพื่อส่งสัญญาณป้องปรามไปถึงอิสราเอลว่า
ค่ะ
อิหร่านนะฮะจะใช้ทุกมาตรการนะครับทุก อะไรฮะอาวุธที่มีอยู่เนี่ยนะฮะหรือพันธมิตรที่มีอยู่ในตะวันออกกลางเนี่ย ใน โจมตีไปที่อิสราเอลหากว่าอิสราเอลเนี่ยมีการโจมตีตอบโต้กลับมา
ค่ะ
นะครับ
อาจารย์คะถ้าดูในแง่ของความเป็นอิหร่านครั้งนี้ก็ผ่านไปเกิน 24 ชั่วโมงแล้วนะคะนับตั้งแต่เปิดฉากโจมตีเข้าใส่อิสราเอลยังไม่เห็นการขยับของพันธมิตรอิหร่านในตะวันออกกลาง ที่จะมาแสดงออกว่าเข้าข้างหรือว่าสนับสนุนอิหร่านแต่ว่าก็อาจจะมีกลุ่ม proxy กลุ่มกองกำลังติดอาวุธที่อิหร่านให้การสนับสนุนอยู่ที่มีการเคลื่อนไหว อาจารย์อ่านสัญญาณตรงนี้อย่างไรคะสำหรับอิหร่านถือว่ามีมิตร ที่กระชับสัมพันธ์กันแนบแน่นมากขนาดไหนในตะวันออกกลางที่จะเป็นพันธมิตรกันในสถานการณ์นี้ค่ะ
ก็คือพันธมิตรของอิหร่านเนี่ยก็จะเป็นพันธมิตรเดิมๆนะฮะนั่นก็คือซีเรียกลุ่มฮูซี่กลุ่มฮิสบุลลอฮ์นะรวมทั้งฮามาสเอง ก็ ยืนยันนะฮะว่าอิหร่านมีสิทธิ์ในการป้องกันตนเองนะครับ พันธมิตรของอิหร่านก็ยังคงเหนียวแน่นอยู่ในกลุ่มเดิมนะเพียงแต่ว่า ถ้าเรามาดูนะประเทศอาหรับอื่นๆเนี่ยนะฮะจะแสดงออกถึงความ กังวลต่อสถานการณ์ที่มันจะลุกลามบานปลาย นะนั่นก็คือว่าไม่แสดงท่าทีสนับสนุนอิหร่านแต่ก็ไม่วิพากษ์วิจารณ์อิหร่านนะครับนั่นก็ เท่ากับว่ายอมรับในสิทธิของการป้องกันตัวของ อิหร่านนะฮะมันมีประเด็นอยู่นิดเดียวนะครับสำหรับประเทศอาหรับเนี่ย นั่นก็คือ ประเทศจอร์แดนฮะประเทศจอร์แดนซึ่งมีพรมแดน จำนวนมากเนี่ยนะครับอยู่ติดกับ อิสราเอลนะฮะแล้วการที่อิหร่านเนี่ยจะยิงถล่มเข้าไปใน อิสราเอลเนี่ยนะฮะมันก็จะผ่านจอร์แดนก่อน นะครับ แต่ข่าวที่ออกมาก็คือจอร์แดนเนี่ย ช่วยนะครับสหรัฐนะฮะ ในการสกัดกั้นนะครับขีปนาวุธที่ อิหร่านนะครับตรงนี้ก็มีการตีความกันหลากหลายมากมายว่าเอ๊ะ จอร์แดนเนี่ยไปช่วยสหรัฐอเมริกาไปช่วยอิสราเอล นะครับสกัดกั้นขีปนาวุธของอิหร่าน นะอย่างจงใจ นะครับ หรืออีกแนวหนึ่งแนววิเคราะห์หนึ่งบอกว่า จอร์แดนไม่ได้สนับสนุนสหรัฐอเมริกาหรอกไม่ได้สนับสนุนอิสราเอลหรอกนะครับแต่ว่าการยิงเข้ามาของอิหร่านเนี่ย มันเป็นการละเมิดน่านฟ้าของจอร์แดน นะฮะอันเนี้ยมันก็ต้องติดตามดูครับคุณณัฐาฮะว่าถ้าสมมุติว่าอิสราเอลยิงนะครับตอบโต้กลับไปที่อิหร่าน จอร์แดน จะ สกัดไหมนะในกรณีที่มันละเมิดน่านฟ้าของจอร์แดนแต่วันนี้เรายังไม่เห็น
ค่ะ
อิสราเอลเนี่ยโจมตีกลับไป
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นกลุ่มอาหรับเนี่ย
ค่ะ อาจารย์คะถ้า ค่ะเชิญอาจารย์ก่อนค่ะ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นกลุ่มอาหรับโดยภาพรวมเนี่ยผมคิดว่า กำลังวางเฉย นะคือไม่ได้สนับสนุนอิหร่านแต่ก็ไม่ได้คัดค้านและก็ไม่ได้ให้ความ ร่วมมือกับสหรัฐอเมริกาเหมือนที่ผ่านมา คือไม่ให้อเมริกาใช้น่านฟ้า
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไม่ให้อเมริกาใช้ฐาน ทัพของสหรัฐอเมริกาในประเทศของตัวเองในการปฏิบัติการทางทหารในครั้งนี้คือไม่อยากเอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งนี้นะเพราะฉะนั้นเราจึงเห็นอะไรครับคุณณัฐาฮะเราจึงเห็นอิหร่านบอกออกมาส่งสัญญาณไปถึงสหรัฐอเมริการวมทั้งประเทศอื่นๆด้วยว่า ใครไม่เกี่ยวอย่าเข้ามายุ่ง ใช่ไหมฮะใครไม่เกี่ยวอย่าเข้ามายุ่งอันนี้
ค่ะ
คือนัยยะที่ผมคิดว่าน่าสนใจครับ
ค่ะคือทางอิหร่านเองก็สื่อสารออกมาว่าครั้งนี้เป็นปฏิบัติการ one and done ก็คือทำแล้วทำเสร็จแล้วนะแล้วก็ต้องการที่จะตอบโต้การที่อิสราเอลไปโจมตีสถานกงสุลของอิหร่านที่กรุงดามัสกัส หมายความว่า อิหร่านเองก็ไม่อยากที่จะให้สงครามลุกลามบานปลายแต่ว่าต้องแสดงออกแบบนี้เพื่อที่จะปกป้องอธิปไตยแล้วก็แสดงออกให้ประชาชนอิหร่านได้เห็นว่ารัฐบาลได้ลงมือตอบโต้กลับแล้วอย่างนั้นใช่ไหมคะ
คือผมมองอย่างนี้นะครับคุณณัฐาผมมองว่าอิหร่านเนี่ย ประเมินสถานการณ์ ถูกต้องอย่างหนึ่ง นะฮะนั่นก็คือว่าประเมินแล้วนะครับว่า สหรัฐอเมริกาเนี่ย จะไม่ ผีผามนะครับในการเข้ามาช่วยอิสราเอล นะฮะแล้วก็โจมตีอิหร่าน นะฮะ อีกอันหนึ่งที่อิหร่านอาจจะประเมินถูกก็คืออิสราเอล ไม่ตอบโต้ในทันทีไม่ตอบโต้ในทันทีนะครับดังนั้นแล้ว ผมก็ยังเชื่อนะฮะว่า สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับได้ ตกลงนะครับหรือว่า ดีลกับอิสราเอลนะฮะว่าอเมริกาจะช่วยอิสราเอลในการสกัดกั้นขีปนาวุธโดรนทุกอย่างเต็มที่เลยที่มาจาก อิหร่านแต่ เงื่อนไขคือ อิสราเอลจะต้องไม่ตอบโต้กลับไป นะอิสราเอลจะต้องไม่ตอบโต้กลับไปนะครับไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันจะทำให้สงครามเนี่ย ยกระดับแล้วก็บานปลายออกไปเกินกว่าที่จะ ควบคุมนะครับแล้วการที่อิหร่านส่งสัญญาณแบบนี้เนี่ยก็เท่ากับว่า อิหร่านเองก็ไม่ต้องการที่จะเปิดเกมยาวนะครับคุณณัฐาฮะถ้าเราย้อนกลับไปนะครับหลายปีก่อนเมื่อปี 2018 เนี่ยนะครับตอนนั้น ระหว่างสหรัฐอเมริกานะครับกับ รัสเซีย นะคือรัสเซียเนี่ยมีทหารอยู่ในซีเรีย นะครับสมัยนั้น โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับก็โจมตีเข้าไปในซีเรีย นะฮะซึ่งมีทหารรัสเซียอยู่เนี่ยนะครับ ก็เกรงกันว่าเฮ้ยโอ้โหสงครามมันกำลังจะระเบิดขึ้นระหว่างสหรัฐอเมริกากับรัสเซียนะครับแต่ปรากฏว่าทรัมป์ก็รีบส่งสัญญาณเลยบอกว่า โจมตีรอบเดียวจบนะคล้ายๆกับอิหร่านที่ส่งสัญญาณวันนี้ นะ ก็แสดงให้เห็นว่าอิหร่านเองก็ ไม่ต้องการที่จะให้บานปลาย ไม่ต้องการที่จะให้บานปลายนะครับแล้วก็ส่งสัญญาณไปว่าถ้าอิสราเอลไม่ตอบโต้กลับมาเนี่ยทุกอย่างก็จบ แต่ถ้าอิสราเอลตอบโต้กลับมานะครับ อิหร่านจะโจมตีหนักขึ้นหนักขึ้นไปอีก นะฮะทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งที่เป็นข้อมูล สองด้านนะฮะคุณณัฐะฮะอันนี้เราก็ต้องตรวจสอบนะฮะด้านหนึ่งนะครับ บอกว่า อิสราเอลสามารถที่จะสกัดกั้น ขีปนาวุธโดรนที่ยิงเข้ามาได้เนี่ย ประสบความสำเร็จนะฮะ คือ 99% เลย นะครับเรียกว่าอิหร่านเนี่ย ทำอะไรอิสราเอลไม่ได้ ถูกไหมครับ แต่ข้อมูลอีกด้านหนึ่งบอกว่า โอ้ มันมีขีปนาวุธที่เล็ดลอดเข้าไปจำนวนไม่น้อยเลย นะฮะแล้วก็มีคลิปออกมาซึ่งก็ ไม่รู้ว่าคลิปจริงคลิปปลอมอะไรก็แล้วแต่แต่ว่ามันเป็นข้อมูลสองด้าน นะฮะ
ค่ะ
อันเนี้ยมันก็สำคัญตรงที่ว่า ผมคิดว่าถ้าสมมติว่าอิสราเอลสามารถสกัดได้ 99% หรืออิหร่านไม่สามารถทำอะไรอิสราเอลได้นะครับมันจะทำให้อิสราเอลมีความมั่นใจในระบบป้องกันของตัวเอง นะฮะแล้วน่าจะตอบโต้อิหร่านได้ทันที น่าจะตอบโต้อิหร่านได้ทันทีถ้ามั่นใจในระบบป้องกันของตัวเองแต่ผมคิดว่า ปฏิบัติการของอิหร่านเนี่ยนะครับ แน่นอนว่าขีปนาวุธจำนวนมากเนี่ยก็ถูกสกัดกั้น นะด้วยความช่วยเหลือของสหรัฐอเมริกานะครับพันธมิตรรวมทั้งจอร์แดนด้วยแต่ก็ มีจำนวน ไม่น้อยที่สร้างความเสียหายให้กับอิสราเอล ถึงขนาดว่ารัฐมนตรีสงครามของอิสราเอลเนี่ย จะต้อง ระมัดระวังนะฮะในการที่จะตอบโต้กลับไปยังอิหร่านนะครับ
ค่ะ คือทางอิสราเอลก็แสดงท่าทีแข็งกร้าว ในระดับหนึ่งนะคะ แต่ก็คงจะระมัดระวังพอสมควร คือประธานาธิบดีเองก็บอกว่าการโจมตีเข้าไปของอิหร่านเท่ากับการประกาศสงครามกับอิสราเอลละ ถ้าให้อาจารย์ประเมิน อิหร่าน จากนี้ไปถ้าอิสราเอลจะตอบโต้กลับ อิหร่านพร้อมจะโต้กลับ ในระดับเดียวกันไหมคะ แล้วกำลังจะนำไปสู่เหตุการณ์อะไรในระดับภูมิภาคคะ
ครับคือถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราต้องไป วิเคราะห์อิสราเอลก่อนนะว่าอิสราเอลจะ ตอบโต้นะฮะอย่างไรหรือจะตอบโต้ไหม นะครับคือคุณณัฐาฮะการโจมตีของอิหร่านเข้าไปใน อิสราเอลเนี่ย แน่นอนว่ามันเป็น ครั้งประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งใช่ไหมฮะในรอบหลายสิบปี คืออิสราเอลเนี่ยถูกโจมตีเข้าไปเนี่ยนะฮะผมเข้าใจว่าครั้งล่าสุดเนี่ย ก็คือในปี 1991 โดยซัดดัมฮุเซน นะครับยิง จรวดเข้าไปนะฮะในช่วงของ สงครามอ่าวครั้งที่1นะครับ ครั้งนั้นเนี่ยปรากฏว่าอิสราเอลไม่ตอบโต้ฮะอิสราเอลไม่ได้ตอบโต้ นะครับ อันเนื่องมาจากว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ย บอกอิสราเอลว่าอย่าตอบโต้ นะหลังจากนั้นอเมริกาก็เอาเรื่องนี้เนี่ย เข้าไปใน UN นะครับแล้วก็ หาข้อมติมาตรการที่จะลงโทษซัดดัมฮุเซน นะฮะดังนั้น ครั้งนั้นอิสราเอลไม่ได้โจมตีไม่ได้ตอบโต้ทันทีนะฮะ คือนัยยะก็คือว่า ครั้งนั้นเนี่ยนะครับทั้งสหรัฐอเมริกาทั้งอิสราเอลมีข้อได้เปรียบในเชิงของ หลักการในเชิงของกฎหมายระหว่างประเทศที่จะเอาเรื่องนี้เข้าสู่ UN นะเพื่อหามาตรการหลายฝ่ายร่วมกันในการ จัดการกับซัดดัมฮุเซนนะพูดง่ายว่าถือความชอบธรรมแล้ว ถูกไหมฮะ แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่อิสราเอลถูกโจมตีเนี่ยนะฮะ อิสราเอลก็พยายาม เรียกร้องให้ UNSC เนี่ยจัดการประชุมเร่งด่วนฮะคุณณัฐาฮะ ใช่ไหมครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ย
ค่ะ
อิสราเอลกับสหรัฐอเมริกาจะอธิบายความชอบธรรมลำบากไม่เหมือนกับครั้งนั้นเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้UNSC ก็มีมติให้อิสราเอลหยุดยิงใช่ไหมครับแต่อิสราเอลไม่หยุดยิงและอิสราเอลก็ไปโจมตีสถานกงสุลของอิหร่านก่อน นะซึ่งมันผิดกฎหมายระหว่างประเทศดังนั้นการที่จะไปหาความชอบธรรมใน UN เหมือนครั้งที่ผ่านมาเนี่ย มันจึงทำไม่ได้ นะฮะ ดังนั้นเราจึงเห็นว่าอิสราเอล ก็ เสียความชอบธรรมนะทางการเมืองระหว่างประเทศระดับหนึ่งนะครับทีนี้รัฐบาลสงครามของอิสราเอล ก็ใช้วิธีการในการ บอกว่าจะตอบโต้แหละนะครับแต่จะตอบโต้ในเวลาที่เหมาะสม ในเวลาที่เหมาะสม
ค่ะ
นะครับและ เราก็ยังไม่แน่ใจว่าวิธีการ นะครับที่อิสราเอลจะตอบโต้เนี่ยมันจะเป็นวิธีการแบบไหน ถ้าเป็นวิธีการที่
ค่ะ ก็คง
อิสราเอลเคยทำมาหรือว่าอิหร่านเองก็ ต่อสู้กับอิสราเอลในทางอ้อมในทางลับเนี่ยก็คือการ ลอบสังหาร นะฮะบุคคลสำคัญสำคัญ นะครับอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเราอาจจะเห็นการตอบโต้ของอิสราเอลในลักษณะ แบบนี้นะซึ่งมาดูทางอิหร่านนะครับครั้งนี้หลังจากที่ปฏิบัติการขนาดใหญ่เนี่ย อิหร่านส่งสัญญาณออกมาชัดอย่างหนึ่งว่า หลังจากนี้ต่อไป ถ้าอิสราเอลโจมตีอิหร่านไม่ว่าจะเป็นในทางไหน นะทางตรงทางอ้อมนะครับอิหร่านก็จะตอบโต้อิสราเอล อย่างเหมาะสม นะฮะสถานการณ์มันก็จะค่อยๆยกระดับขึ้นนะครับผ่านการตอบโต้กันไปกันมานะฮะผ่านการตอบโต้กันไปกันมานะครับซึ่งผมคิดว่า
ค่ะ
มันจะเป็นอย่างเนี้ยนะครับ สักระยะหนึ่ง นะจนกว่าที่มันจะหาทางออก ในสถานการณ์ ของกาซาได้ นะครับแล้วมันจะนำไปสู่
ค่ะ
บรรยากาศที่คลายตัวได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ ยังมีการสู้รบยังมีการยิงกันที่กาซานะครับกลุ่มฮิสบุลลอฮ์ก็ยังจะ เข้ามาช่วยนะฮะ กลุ่มฮูซี่ก็ยังจะเข้ามาร่วมเนี่ยนะครับอิสราเอลก็จะชี้นิ้วไปที่อิหร่านว่าอยู่เบื้องหลังกลุ่มเหล่านี้ นะปัญหามันก็จะวนอยู่แบบนี้ นะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
หัวใจสำคัญขณะนี้ คือการหาข้อยุติ นะทางออกการหยุดยิงถาวรที่ฉนวนกาซานะครับ หากไม่แล้วเนี่ย ผมคิดว่าสถานการณ์มันก็อาจจะ ลุกลามบานปลายแล้วก็ยกระดับขึ้นเรื่อยๆนะครับ
เอาละค่ะวันนี้ได้ฟังการประเมินการวิเคราะห์โดยทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.มาโนชอารีนะคะ ซึ่งท่านก็ระบุว่าต้องติดตามว่าท่าทีของอิสราเอล จะตอบโต้อิหร่านอย่างไรเงื่อนเวลาเป็นสิ่งสำคัญมาก ค่ะเชิญอาจารย์ค่ะ
ครับผมทิ้งอีกนิดนึงมันเป็นเรื่องสำคัญนะฮะก็คือสิ่งที่เราต้องติดตามจับตาก็คือท่าทีของสหรัฐอเมริกาคุณณัฐาฮะ
ค่ะ
ถ้าสหรัฐอเมริกา ยืนยันนะครับ ที่จะไม่ เข้าร่วมนะครับ เกี่ยวข้องใดๆหากอิสราเอลตอบโต้ อิหร่าน นะฮะซึ่งอเมริกามองว่าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยมันจะนำไปสู่การ เปิดฉากสงครามนะฮะระหว่างกันเนี่ยนะครับถ้าสหรัฐอเมริกายืนยันตรงนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าอิสราเอล ก็คงไม่ตอบโต้ในทางตรงต่ออิหร่านนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ อิสราเอลมั่นใจว่า สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับจะสนับสนุน อิสราเอล นะฮะในปฏิบัติการโจมตี อิหร่านเนี่ย ไอ้เงื่อนไขตรงนี้แหละฮะ มันจะทำให้อิสราเอล เปิดฉากนะครับโจมตีอิหร่านโดยตรงนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าหลังจากนี้ต่อไปเนี่ย ท่าทีของสหรัฐอเมริกา ค่อนข้างที่จะ สำคัญและเป็นตัวแปรที่เราต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดครับ